สวัสดีครับผมอ่าสวัสดีขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ
โอ้
โอ้
อินดี้
indie
อ่ะแนะนำตัวหน่อยครับ
นี่
โอเคผมครับการอธิวัฒน์ปัชวริกร
ผมแบงค์พงษ์พจน์พจน์วิทูลดิลกเราสองคนเนี่ยจะมาเป็นพิธีกรรายการ oh indie กัน
รายการนี้มันเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
เกี่ยวกับเอ่อ
เราจะเอา
เอาวงดนตรีอินดี้ร็อก สองวงมาปะทะกันว่าใครเจ๋งกว่าใคร
ไอ้วงอินดี้นี่แม่งแม่งต่างจากวงปกติทำยังไงวะทำไมมันถึงเรียกว่า อินดี้วะ
เอ่อวงอินดี้เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับทำเพลงตามใจฉันว่างั้นเถอะจะมี sound แปลกๆหรือวิธีการร้องแบบแปลกๆที่
อืม วิธีการนำเสนอแปลก
ที่ไม่ไม่ไม่ค่อยตลาดอาจจะขายได้น้อยนิดมีคนกลุ่มรู้จักแค่กลุ่มนิดๆเท่านั้นเองแต่ว่ากลุ่มนี้ผมว่าค่อนข้างเหนียวแน่นนะ
คือคือถ้าเป็นค่ายใหญ่ๆเนี่ยเขา ไม่ค่อยไม่ค่อยจะให้ทำอย่างนี้กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออก็ก็ก็ใช่ครับเป็นส่วนหนึ่ง
ด้วยทางธุรกิจ
ๆใช่
ใช่ใช่ใช่มันมันเป็น
ทางอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เน้นขายอ่ะ
อืม
<laughs> มันไม่เน้นขายอ่ะ
คุณมีคุณมีตัวอย่างวงอินดี้ของไทยแนะนำให้รู้จักไหม
วงไทยนะครับก็ที่เห็นได้ชัดก็อย่าง Slur Richman Toy Kings of Leon นะครับหรือ
อ่า
Slot Machine ก็อาจจะใช่อินดี้นะแต่ถ้าเกิดอินดี้แท้ๆเนี่ยวันนี้เรามีสองวงมาประชันกันว่าวงไหนเจ๋งกว่าใคร
อืม
มีวงอะไรบ้างครับ
อ่าวงแรกนะครับมาจากอเมริกาเลยสั่งตรงมาจากสหรัฐอเมริกาวงนี้เนี่ยใคร
วงอะไรครับ
ใครไม่เคยฟังหรือไม่รู้จักเนี่ยแสดงว่าไม่ได้ฟังเพลงอินดี้อย่างแท้จริง วงนี้ชื่อว่า The Strokes
โอ้โห ทางฝั่งคุณการเนี่ยนะฮะเมื่อกี้บอกว่าวง The Stroke นี่เป็นวงอินดี้ชั้นนำของอเมริกาผมก็มีวงอินดี้ชั้นนำของประเทศอังกฤษเหมือนกันมาจากเมืองเล็กๆเชฟฟิลด์นะครับนั่นก็คือวง สี่ลิงจอมซ่า Arctic Monkey นั่นเองมาแนะนำ
โอ้คุณเอาวงนี้มาปะทะกับ The Strokes เลยเหรอ
แน่นอนชนกันได้แน่นอน
มันจะสู้กันได้เหรอ
ทำไมจะสู้กันไม่ได้
มันต้องอย่างนี้มันต้องอธิบายให้ฟังแล้วว่าผมมีดียังไงและคุณมีดียังไง
ถูกต้องมีดีอยู่แล้วครับ
วงเอ่อ The Strokes นะครับ
โชว์ครับโชว์
ประกอบไปด้วยสมาชิกนะครับห้าคนนะฮะ เอ่อนักร้องนำ <laughs> ไอ้นี่มันมือกีตาร์เนี่ยเอามือกีตาร์ครับอัลเบิร์ตแฮมมอนด์จูเนียร์ครับ แล้วก็มีจูเลียนคาสบังกานะครับแผ่นไปไหนไม่รู้นะฮะเออ <laughs> จริงๆมันคงจะมีอะแต่ว่า อ่านี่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 อ่าอ่านี่ จูเลียนคาสบังกาครับนักร้องนำอัลเบิร์ตแฮมมอนด์จูเนียร์กีตาร์ นิโคไลเบส เอ่อแฟบโมริติกลอง และก็นิกวาเลนซี่
วงนี้อินดี้จริงๆนะครับ
กีตาร์ใช่ครับหน้าตา
ไม่ทำไม่ทำซีดีด้วย
ใช่ครับ <laughs> ทำแต่เทปขาย
ทำแต่เทป
<laughs>
ส่วนมา
มีตั้งห้าคนคุณมีอะไรมาดีมาสู้ผมเนี่ยไหนดูซิคุณมีใครบ้าง
ของผมเนี่ยพูดตรงๆว่าไม่เน้นปริมาณแต่เน้นคุณภาพฉะนั้นมีแค่สี่คนอ่าไม่ได้มีห้าคนเหมือน The Strokes หรอกสี่คนก็เพียงพอแล้วเพราะว่านักร้องนำของผมเนี่ยนอกจากร้องนำแล้วยังเล่นกีตาร์ได้ด้วยจูเลียคาซาบังกาถามว่าเล่นกีตาร์ได้หรือเปล่าเล่นไม่เป็น
ได้เขาไม่อยากเล่นเท่านั้นเองเขาเขา
ร้องเป็นอย่างเดียวโธ่
ร้องไปด้วยมันมันไม่ได้ร้องเต็มที่หรอกเชื่อผมสิ
แต่ผมเนี่ยก็เก่งกว่าไงร้องไปด้วยเล่นไปด้วยอ่าเหมือนคุณเสกโลโซเห็นไหมร้องไปด้วยเล่นไปด้วยไม่เพี้ยนด้วยอ่าเดี๋ยวคราวนี้เรามา ดูสมาชิกของ Arctic Monkey นะครับอ่านักร้องนำก็คือ Alex Turner คนนี้นี่เองถ้าเทียบกับผมใครหล่อกว่ากัน คุณว่าใครหล่อกว่ากัน
ผมคิดว่า คุณหล่อน้อยกว่าเขาครับ
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับนี่ก็คือนักร้องนำสุดเท่นะครับคราวนี้มาดูนี่รูปเล็ก นี่คือมือกลองแมตต์เฮลเดอร์และนี่คือมือเบสคนใหม่นิกโอมาลีซึ่งมาแทนคนเก่านะครับคนเก่าคือแอนดี้ นิโคสันนะครับและนี่คือคนสุดท้ายคือมือกีตาร์เจมี่คุกกี้อ่าหรือว่าชื่อเล่นว่าคุกกี้นะครับผมโอเค
โอเครู้จักสมาชิกกันแล้วคราวนี้มาดูที่แนวเพลงกันบ้างคุณมีดีอะไรแนวเพลงคุณเป็นยังไง คุณจะมาสู้กับผมเนี่ย
แนวเพลง แล้วแนวเพลงของคุณล่ะเป็นยังไงบอกมาก่อน เลย
The Strokes ครับอัลบั้มแรกครับออกในปี สองพันหนึ่ง Is This It นะฮะถือว่าเป็นวง แรกนะครับตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ที่จุดประกายกระแส Post Punk Revival หรือ Garage Rock ให้กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นวงอย่าง The Libertines วงอย่าง Franz Ferdinand วงอย่างแม้แต่ Arctic Monkey ยัง ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอัลบั้มนี้เลยนะอัลบั้มนี้เนี่ยถือว่าเป็นแนวเพลงเนี่ยเอาความเอ่อความดิบนะครับแล้วก็ความเป็นความพ็อปมาผสมผสานกันอย่างลงตัวเพลงจากยุค หกสิบ เจ็ดสิบ เช่น Velvet Underground หรือ Stooges หรือว่า Lou Reed เนี่ยบรรจุอยู่ในอัลบั้มนี้นะครับพร้อมกับ sound ที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใครในปี สองพันหนึ่ง อัลบั้มนี้เนี่ยสุดยอดจริงๆเขาว่ากันว่าคุณต้องฟังก่อนตายนะอัลบั้มนี้เนี่ย
อืม Listen before you die
Rolling Stone ยังให้เป็นหนึ่งในห้าร้อย อัลบั้มยอดเยี่ยมตลอดกาลของวงการดนตรีร็อกนะครับคุณมีอะไร Arctic Monkey จะมาสู้ได้ยังไงโธ่
โอ้โห อัลบั้มนี้
อัลบั้มแรกเนี่ย
อัลบั้มได้ This Is It จะมาชนกับอัลบั้มอัลบั้มแรกของ Arctic Monkey นะโถไกลไปสิบปีค่ะน้อง นี่อัลบั้มของ Arctic Monkey ชื่อว่าอะไรนะ ช่วยผมทำมาหากินหน่อยสิ
จะไปรู้เหรอ whatever people say I am that's what I'm not
นี่ชื่อนี่ชื่อเหรอครับเนี่ย
เอานั้น
นี่คือชื่ออัลบั้มครับยาวมากนะ whatever people say that's what I'm not แปลว่า
ไหนช่วยแปลหน่อยสิครับผม
ไม่ว่าใครจะว่าฉันเป็นอะไรฉันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
นี่ดูเอานี้นะ คุณทั้งพูดคุณทั้งแปลเนี่ย ถามว่าหน่อย และดูคุณอัลบั้มของ The Stroke This is it โอ้โห
พูดก็ผิด
นี่คืออะไร
มันต้องเป็น is this it
เออ นั่นแหละมันธรรมดามันธรรมดาแบบ
มันสั้นๆมันจับใจความมันไม่ยาวอะไรไร้สาระแบบคุณมัน
โอ้โห ของผมเนี่ยเป็นคำคมเลยนะ
มันกัน
อันนี้มันเป็นแบบ นี่คืออะไร นี่คืออะไร ถามทำไม ต้องการคำตอบหรือยังไง ต้องการคำตอบหรือเปล่า นี่แค่ชื่ออัลบั้มก็สู้ของผมไม่ได้แล้วนะ อย่าพูดถึงเพลงในอัลบั้มกันเลยดีกว่าอ่า
เพลงดีกว่าเนื้อหาคุณดีๆขนาดไหนมีอะไรมาโชว์มาเลย
เนื้อหาเหรอ ก่อนที่จะพูดเนื้อหานะ เดี๋ยวขอมาพูดถึงอ่า ยอดขายก่อนดีกว่า อัลบั้มแรกของคุณเนี่ย ขายได้เท่าไหร่
อัลบั้มนี้นะครับ คุณสู้ไม่ได้ขายได้ถึงหนึ่งล้านก๊อปปี้ในสหรัฐอเมริกานะครับเพิ่งครบหนึ่งล้านไปเมื่อวันเอ่อวันไม่ใช่วันเดือนกุมภาที่ผ่านมานี่หนึ่งล้านก๊อปปี้เชียวนะคุณ
ใช้เวลาตั้งเกือบสิบ
คือโดนโดนก๊อปปี้ไปแล้วหนึ่งล้านครั้ง
ไม่ใช่โดนก๊อปปี้ไปแล้วสี่ล้านแต่ว่าขายจริงได้ล้านเดียว
สี่ล้านครั้ง ใช่ถูกต้อง <laughs> แย่ไปเลย
คุณขายได้กี่แสนโหอัลบั้มเด็กๆอย่างนี้
ขอโทษนะ ของคุณเนี่ยใช้เวลาสิบปีในการขายหนึ่งล้านก๊อปปี้ใช่ไหมของผมเนี่ย
แล้ว Monkey Act นี่เท่าไหร่ครับ
เอ่อ Arctic Monkey ครับ <laughs> ขายได้สามล้านแผ่นคุณอัลบั้มนี้อ่าภายใน
เอ้ย ฟลุก
ภายในหนึ่งปีนะ ไม่ต้องใช้เวลาถึงสิบปีสามล้านแผ่น เนี่ยเหรอคุณจะมาสู้
ก็ ก็อย่างว่ายุคนี้อินเทอร์เน็ต
แฟนเพลงมันเยอะกว่าตั้งเยอะแยะ
อินเทอร์เน็ตมันไกลมันก็บอกปากต่อปากได้ มันไม่จำเป็น
The Stroke ก็ใช้ได้นี่ทำไมไม่ใช้ล่ะ
ก็
ไหนครับอัลบั้มไหนที่ขายได้ถึงสามล้านชุดครับมีหน้าปกอัลบั้มให้ดูไหมครับ
นี่ครับ อ่าอัลบั้มชุดนี้เลย
อ๋อนี่คืออันนี้คือหน้าปกเลย
ถูกต้องครับผม ไม่มีแผ่นนะ แต่ว่าเรามีภาพหน้าปกให้ดู
ภาพหน้าปกนี้เป็นใครครับเนี่ย
คุณรู้ไหมครับว่าเป็นใคร
อืมน่าจะเป็นเพื่อนของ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 คนในวงนะครับ
อืม เป็นไปได้ครับผม
แล้วอัลบั้มนี้อะไรเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้เป็นอัลบั้มที่สองของ Arctic Monkey นะฮะ อ่าซึ่งก็ประสบความสำเร็จไม่แพ้กับอัลบั้มแรกเหมือนกัน
อ่าฮะ อัลบั้มที่สอง
อืม เพราะว่าดนตรีของ Arctic Monkey เนี่ยมีความเนียบขึ้น
อืม
มากกว่าชุดแรกขายไม่แพ้ชุดแรกเหมือนกันได้สองล้านกว่าก๊อปปี้
อืม อืม
ของคุณล่ะ The Stroke ชุดที่สองได้ได้เท่าไหร่
ชุดที่สองครับ Room on Fire นะครับ เปิดตัวได้อันดับสี่ใน Billboard เขายอดขายทั้งหมด หกแสน ก๊อปปี้นะครับ อาจจะน้อยกว่าอัลบั้มแรกนิดนึง แต่ว่าอัลบั้มนี้มีการพัฒนาดนตรีขึ้นมา เอ่อไม่น้อยทีเดียวนะครับ เริ่มจากการใช้ sound กีตาร์เป็นระบบเอ่ออิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น มีความล้ำสมัยล้ำยุคมากขึ้น แต่ยังคงความดิบไว้เหมือนเดิม โดยเฉพาะเสียงร้องเนี่ย พูดถึงเสียงร้องก่อนจูเลียนคาซาบังกาอัลบั้มชุดนี้นะครับ เสียงร้องหยาบ ดิบ แล้วก็มีความเหมาะสมกับแนวเพลงนี้เหมือนกับร้องด้วยการเอ่อ เอ่อ กลืนลิสเตอรีนนะครับ แล้วก็ แล้วก็
โหดูลงทุนมากเลยนะเนี่ย
ใช้ ฝอยขัดหม้อครับ ผสมกันแล้วก็กลั้วคอด้วยคืน
ไหนคุณลองคุณลองกลั้วคอด้วยลิสเตอรีนแล้วก็ใช้ฝอยขัดหม้อว่าเสียงจะเหมือนคาซาบลังกาหรือเปล่า
ได้ครับ
โอเค ผมจะรอดู มันลำบากมากเลยนะ เสียงร้องของจูเลียน
ผมจะไม่ตัดภาพไปที่อื่นนะครับจะได้รู้ว่าทำจริง